สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันนะคะ ช่องยีนมือ2 by Enjoy ค่ะ น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ วันนี้ก็ได้มีงานยีนนะคะ แบรนด์แท้มือ2ค่ะ มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ เป็นทั้งงานปักคอเชิ้ตนะคะ คอวีมีหมดเลยค่ะแม่ แล้วก็เป็นสินค้าคัดเกรดนะคะ รอบนี้ EP 23 นะคะ จะเป็นรอบอก 46 นิ้วหมดเลย แล้วราคาค่ะ 250 บาทเท่านั้น สนใจรับเป็นตัวไหนรหัสไหนนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่างานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นสินค้าที่เราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้ว ซักรีดเรียบร้อย ดูตำหนิผ่านการคัดกรองมาก็ประมาณแบบ 2-3 รอบเลยนะคะ ทั้งตอนรีดตอนซักแล้วก็การคัดสินค้านะคะ ที่จะมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ค่ะ EP 23 นะคะ รอบอก 46 นิ้วทั้งหมด ราคา 250 บาท สินค้าของเราจะมีตั้งแต่รหัสกไก่01 ค่ะ จนถึงรหัสกไก่10 เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้รหัสกไก่01 นะคะ รอบอก 46 นิ้วงานปักน่ารักน่ารักค่ะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ดีไซน์สวยๆ แล้วก็งานเก๋ๆนะคะ รหัสกไก่01 ต่อด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ รหัสกไก่02กไก่02 ก็จะเป็นงานปักงานทรงคอวีค่ะ น่ารักกันอีกหนึ่งแบบเลย รับกไก่02 แจ้งกไก่02 มาได้เลยนะคะ เป็นงานยีนคอวีกระดุมผ่าหน้าค่ะ ตัวนี้รหัสกไก่02 ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่03 คุณแม่จ๋าผ้าดีมาก งานแบบออกแนวแลดูคลาสสิกดูวินเทจมากๆเลยค่ะ รหัสตัวนี้นะคะ แม่จ๋าคือรหัสกไก่03 แขนจะอยู่ที่ประมาณ 3 ส่วน สวยๆ เก๋ๆ มาพร้อมกับงานปักงานยีนเน้นๆ งานแน่นๆ งานหนักๆ แบบนี้เลย รหัสกไก่03 ค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่04 04 งานปัก งานสวย งานเก๋นะคะ คุณแม่จ๋ารหัสกไก่04 ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่05 ค่ะ รหัสกไก่05 ก็จะเป็นงานปักทั้งหมดนะแม่ ส่วนใหญ่แล้วปักทั้งหมดเลย สวยเก๋น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้รหัสกไก่05 ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋ารหัสกไก่06 06 ก็จะเป็นงานปักเช่นกันน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ค่ะแม่ อกอยู่ที่ 46 นิ้ว คอเชิ้ตแขน 3 ส่วน ตัวนี้คือรหัสกไก่06 ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่07 ค่ะ รหัสกไก่07 นะคะ คอเชิ้ตสีสวยๆนะคะ งานยีนนะแม่เราสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเวลานะ ไม่ว่าจะใส่ทำงานใส่เที่ยวค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่เอาไม่ล้าสมัยนะคะ การใส่ยีนนะคะ แล้วเนื้อยีนนะคะ แม่จ๋าใส่แล้วแบบส่วนใหญ่แล้วว่าเนื้อยีนจะไม่ร้อน เพราะว่าถ้าเป็นยีนแท้แล้วอะค่ะ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้รหัสกไก่07 ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่08กไก่08 จะเป็นงานทรงคอวีค่ะแม่ ตัวนี้หนูชอบมากเพราะว่า ด้วยดีไซน์ของเขาเป็นงานปักแล้วด้วยการตีเกล็ดด้านหน้าสองข้างซ้ายขวาคอวีค่ะแม่จ๋ากระดุมเป็นงานกระดุมแบบโลหะอย่างดีเลยนะคะตัวนี้รหัสกไก่08ต่อด้วยเลยนะคะแม่จ๋ารหัสกไก่09ว้าวแม่ เห็นงานปักแล้วว้าวเลยนะคะรหัสกไก่09ค่ะรอบอกนะคะ46นิ้วแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยว่ารหัสกไก่09ค่ะแม่ต่อด้วยเลยรหัสกไก่10คือตัวที่ลูกใส่รุ่นนี้ผ้าสวยใส่สบายค่ะแม่จ๋าเห็นไหม ลูกอกจริงแค่36 38แต่ลูกใส่งานยีนรุ่นนี้อก46 นิ้วอยู่ก็เป็นการใส่อะไรที่พอดีพอดีแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่โคร่งมากจนเกินไปค่ะแม่สามารถใส่แมทคู่กับงานกางเกงตัวไหนก็สวยค่ะสำหรับนะคะงานยีนที่ลูกเสิร์ฟให้การสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะแม่จ๋าช่องยีนมือสอง by Enjoy ค่ะแม่นะคะเบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ Line@ อยู่ข้างใต้แล้วนะแม่นะอยากได้รหัสไหนตั้งแต่รหัสกไก่01จนถึงรหัสกไก่10แจ้งได้เลยค่ะนะคะเพราะว่าเราจะมีงานยีนมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่นะคะทุกวันแล้วก็ EP นะคะแต่ละ EP อะค่ะแม่ให้แม่จำดู EP ด้วยเนอะว่าตอนนี้แม่ดูรีวิวงานยีน EP ไหนอยู่อย่างตอนนี้แม่ดูอยู่ที่ EP 23 น้องแก้วรีวิวแบบนี้นะคะถ้าคุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินถูกต้องสินค้าทุกตัวสินค้าทุกรหัสนะคะตรงปกแน่นอนค่ะแม่ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกราบลาไปก่อนค่ะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีจ้า